อ่ะ ขออนุญาตถอกเลยนะกันนะทุกคนนะ ว้าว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 โอ้ยโค้ชน้ำจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฮะใช่ไหม โอ้เราจะถอกยังไงเนี่ย โอ้โห หูย โคตรเยอะ ดูน้ำดิ โอ้ my god ซะ มาพร้อมกันนะโค้ช เรียกเจ้าที่เจ้าทางเลยนะมากินด้วยกันนะอ่ะ เจ้าที่เจ้าแดน
เจ้าป่าเจ้าเขา
กินด้วยกันเนอะอ่ะ
แซ่บ
แบบนี้เลย โออิชิ ไปครับ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องก็ได้ แขน เป็นไร ไอ อะไร I love you หรือเปล่านะ เอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เป็นหวัดเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย